เฮ็ดนอกก่อนที่จะมาสร้างนำก็แม่ให้ไปเพียเดียวก็ดองมาฮอดเบิ
อืมอืม โอ้
ดเงินมาฝัน
คันขึ้นนี่
เออ ว่าได้เห็นหาเปี้ยเอาสูมันถึงแล้วบ่เลขผัวฉัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับเมื่อนี้กะอ่าเดินทางมาเนาะครับเนาะอ่าเห็นเพิ่นกำลังสร้างบ้านสร้างเฮือนอยู่ก็สิเข้าไปอ่าถามเพิ่นเนาะครับเนาะขาได้โชคลาภครับ เอฟ ซี ครับอ่าค่าเพิ่นมาสร้างบ้านใหม่ๆเนาะครับว่าครับ เอฟ ซี ครับค่ามีโชคมีลาภค่าอ่าดวงถือกันวาสนาถือกันเนาะครับเนาะอยู่กับปู่กับย่าเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับอืมกะ เอฟ ซี กะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนสิได้เลขตัวใดโชคดีบ่ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับก็ให้เข้าไปสอบถามเพิ่นก่อนเด้อครับเด้อว่าเฮาสิได้ไปเห็นไปเจออีหยังเนาะครับเนาะเกิดว่าเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็สิขอเพิ่นแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อเอาคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านนะครับเด้อคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับก็แห่งว่าเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะที่เข้ามาหมู่นี้ก็บ่ฮู้จักผู้ใดดอกครับ เอฟ ซี ครับอ่าไปหาโชคกับผู้ฝันดีเป็นจังซั่นล่ะเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปตามแอดเข้าไปหาเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับครับคุณแม่สวัสดีครับ
นะ
ครับผมอันแม่อันขอขออนุญาตเด้อแม่เด้อทายหน้าทายตาเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมแม่แม่ชื่อว่าหยังแม่
วิระเบียบวิเศษเลิศ
โอ้แม่ระเบียบ แม่ระเบียบเนาะครับเนาะเอาคุณคุณแม่นี่อันเคยได้ยินข่าวว่าคุณแม่ฝันที่แท้งวดที่แล้วแม่ฝันว่าจังได
ว่าที่แรกมันบ่ได้ฝัน เพิ่นนั่นเลี้ยงปูเฮา
อ๋อ เลี้ยงปูอยู่
อยู่นี่ล่ะ
อยู่บ้านแม่
เออ อยู่หลังบ้านล่ะ
อื มเป็นเป็นศาลปู่บ่แม่
ครั้งแรกเพิ่นเอาให้จังซี่ เพิ่นให้จังซี่
ครับ
สองนี่เพิ่นเอาจังซี่มาแปะ
โอ
ก็เลย้เป็นเจ็ดบ่แต่เฮาเพิ่นตีว่าเป็นเพิ่นว่าสองหาบัดนี้อันนี้มาใส่น่ะมันเลยพลาด
ครับ เออ เออ อ๋อ
บัดนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นก็เลยเฮ็ดจังซี่แล้วเพิ่นก็เลย
อืม
เอาแน่แล้ว เอาโลด
โอ้
แล้วก็เจ็ดสี่ตรงตรงแต่มันพากันพลาดว่าเห็นสองนี่เพิ่นขึ้นมาเด็กหน่อยมันเอาบ่เป็น
โอ้ ครับอืมเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่น
เออ เออ
เพิ่นมาลำติแม่ว่าหยัง
อันนั้นเพิ่นเลี้ยงแล้วเพิ่นว่านี่เลี้ยงแล้วเพิ่นก็มาส่งเพิ่นบ่ส่งเพิ่นว่าปู่อันนั้นขี้เอ้ยให้ตัวใดน้องวดนี้สัตว์เพิ่นก็เลย
โอ้ ครับอืม
ยกมือขึ้นสองนิ้วเพิ่นก็เลยมาใส่นี่แปะซื้อเห็นไป
อืม ครับ โอ
เห็น้แล้ว
อืม
เอาบาดนี่ตัวท้าย
เออ
เอาใส่กันเพิ่นบอก
เออ
ก็ครั้งนี้เขาว่ามันสองห้าสี่
อือ เออวันสองหาสี่
ว่ามัน เออว่ามันสี่ห้าสองไปซะแล้วบาด
เออ พากันนำเลย
นำเลย
เออ
แต่เพิ่นว่าเจ็ดสี่อดว่าเขาบอกหักสิออกแม่หักสิออกว่า
เพิ่นเพิ่นให้ชัดปานนั้นก็ยังอั่น
เออยังสวยอยู่
กับอืมคนเฮาเนาะมันว่าบุญมีแต่กำบังเนาะแม่เนาะ
เออบ่แม่นพวกอันอยู่หนองต้องแม่เพิ่นก็ย่างไปบอกแต่เฮ็ดนี่ล่ะปู่เพิ่นส่งเพิ่นก็ว่า
อืม ครับ อือๆ
เออ ว่าซั่นงวดผู้ใดเพิ่นก็ว่ามันนั่นนั่นเนาะมันขาด
อืมครับ
เพิ่นก็เลยว่าเอาว่าซั่น ก็เอาแต่แม่สี่หกหกสี่ซั่น
อืม ครับ
ก็เลยเริ่มแต่หุ่นน่ะได้เอาออกข้างนอกเขาเจ้ามาอีก
โอ้ เริ่มมาแต่พุ่นได้มาตลอด
เออ มาอีกวันนี้ก็มาหูศูนย์ห้ากับศูนย์แปดนะ
อืม ครับ
บาทนี้เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกอ่ะศูนย์ห้าเพิ่นนี่ก็เลยบอกว่า เออเอาศูนย์แปดน้ำเพิ่นเลยทั้งล่างทั้งบน
อ๋อตอนที่มันออกห้าศูนย์แปดน่ะนะ
อ่า
ได้ทั้งล่างทั้งบนทั้งสามตัวเลยป๊าดตัว
พระเจ้าได้นี่ล่ะเพิ่นได้มาเฮ็ดบุญอยู่น่ะเพิ่นได้สามตัวน้ำได้อันนั้นเนาะ
โอ้ ครับผม
อืม
โอ้ย บุญ บุญดี บุญนึกว่าบุญนั่นตัวนี้แม่ได้แม่พ่ออีแม่นี่แม่
<laughs> อยากแล้ว
เออ เออ ว่าสิมาถามจังนึงเขามาพ่ออีแม่ในนี่บาดนี้อืม ก็เลยได้โชค โชคนำเลย
เออ โชคก็
บาดนี้งวดนี้แม่ฝันว่าจังได
ก็บ่ได้ฝันแล้วเพิ่นนี้เพิ่นแม่นั่นฝันฟ้าวข้าวๆว่า คือยังเพิ่นว่าเจ็ดศูนย์สามก็แปลว่าบ่ทันได้เฮาบ่ทันได้ได้แท้
โอ้ โอ
เฮาก็ว่าแต่แต่ฝันไปซื่อๆ
้ ครับ
บาดนี้เฮาก็เลยไปซื้อไปเมืองวานไปอำเภอ
ครับ
แม่ก็เลยซื้อเอาบ่มีเจ็ดศูนย์สามแม่เห็นสามศูนย์เจ็ดแม่ก็เลยซื้อมาเอาฝันบ่ได้เนี่ยเอากูบ่แม่นแท้แล้วบ่จูซั่นดอก
อ้าวแม่แม่ซื้อเลขมาแล้ว แม่
เออ
มาฮอดบ้านแล้ว บัดนี้แม่ก็มานอน
เมื่อคืนนี้มาฝัน
คันคืนนี่
เออ ว่าได้เห็นหาเปี้ยเอาสูมันถือแล้วบ่เลขกูซั่น
แม่ฝันว่าได้หาบเนื้อ
เออ
ป๊าด
คือมันเป็นอีหยังคือฝันจังซี่ซั่น
สามศูนย์เจ็ด
เออแม่ซื้อสะศูนย์สามเจ็ดเออสามศูนย์เจ็ดแม่ซื้อ
อืม สามศูนย์เจ็ด อืม
นี่เด้อยู่กระเป๋า
ครับโอ้ ฝันว่าได้หาบเนื้อบัดนี้แม่
ฝันว่าได้หาเปี้ยจักสิแม่นบ่แม่น
โอ้ อันนี้ เออ ครับผม อืม
แม่ก็เออไม่ใช่ดอกว่าซื้อมาแล้ว
อืม เอาแม่สิเอาลอตเตอรี่ไปเบิ่งเด้อครับ เอฟ ซี บัดนี้เนาะครับเนาะ
ใส่ก็ซื้อไปเล่นพับไปใส่นอกบาท
อืม เออ โอ้
เชียงไว้จ่อยแม่คือลูกเอาอยู่
โอ้ยเสียงไว้บ่เสียงเจ้าของบ่เนาะแม่บัดเนาะ
มาแม่นย่านลูกไส้น่าเอาไปอืม
อืม เออ <laughs>
ลูกไส้น่าเอาไป
เออ
แม่บ่เคยซื้อเนาะเขาเห็นแม่ซื้อเขาก็จะไประวังว่านนี่บ่เห็น
เออ เออ
ได้กระเป๋า
ใส่กระเป๋าไว้ เออ เขา เขาย้านเสียเขาเลยไปเก็บไว้ให้
สิแม่นตัว
โอ้ สามศูนย์เจ็ด อืม
แล้วหาถือเป็นเรื่องบุญนะเนาะ
ครับผม ค่าถือก็เป็นจั่งบุญ อืม ค่าได้มาเฮ็ดบุญนำอีแม่ อืม โอ้ ขี่รถไกลไปเด้อล่ะแม่เมื่อกี้นี่
อืม
ขี่รถไกลไปฮอดพุ่นเด้
อ่ากลับขึ้นมานะ
เออ เอ้า โค้งมาเบิ่ง เอ้า หม้องนี้คือเป็นตาเย็นเป็นตาอยู่แท้ว่าซั่นคิดในใจ
เย็นสิตัวแม่นค่ะสิได้เลขซั่น
อืม จังว่านั่นแหล้ว อืม ข้าสิได้เลขนำบ่ว่าซั่นดอก
อ่า
ได้โชคได้หมานนำแม่บ่ว่าซั่นเนาะ อืม ตั้งแต่มา อันแม่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วแม่ก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่แหละว่าติ
เอ อฝัน
อืม
ซื่อๆดอกอันนี้ว่าแม่นว่าเพิ่นให้เพิ่นหยังดอกอืมเฮาก็บ่ทันรู้จักนำเพิ่นดอก
เออ เออ ครับ
แต่จุดธูปจุดเทียนหาเพิ่นทันได้ใกล้มือปานใด
อ๋อ ครับ ฮอดมื้อนี้แม่สิเฮ็ดพิธีบ่
ก็บ่ล่ะก็สิขอเพิ่น
ฮึฮึไปจุดธูปอยู่บ้านซื่อๆอืม
จุดธูปค่ะ ธูปเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะ
อืม แม่คันอันนั้นสิได้ไปเยี่ยมอยู่บ้านได้บ่แม่
<laughs>
ฮะ
ฮะ
ไปเยี่ยมบ้านได้บ่
เอ้ยไปได้คือเก่าล่ะ
ติ อืม จะเข้าไปเยี่ยมบ้านแม่ แม่คันโชคมาวาสนามี เออ
อืม
คันของแม่เข้าปังๆนี่ อยากเข้าไปเยี่ยมบ้าน อืม
<laughs>
เอออยู่ใกล้ๆนี่เห็นบ่อืมอืมอ่าโอ้ไปครับอีแม่มาอืมครับเพิ่นอยากมาเล่นน้ำอยู่พี่ก็เลยรับอีแม่มาเล่นอยู่นี่อันแม่อายุหลายปานใดแม่
อายุแม่นะเจ็ดสิบแปดปี
ครับ เจ็ดสิบแปดปีป๊าดตัวคุณแม่ระเบียบนะครับคุณยายระเบียบเนาะครับ เอฟ ซี ครับ
เออคุณยายระเบียบ
อ่าคุณยายเบียบ ครับแห่งว่าอ่ามานั่งอยู่นี่เป็นประธานให้ลูกให้หลาน
อืม
อืมกำลังเฮ็ดเฮือนใหม่
เฮ็ดบ้านไหมเออ
เฮ็ดบ้านใหม่ขึ้นมาอืม
เขาจะมาอยู่เป็นหมู่กะ
ครับอืมเออ
ว่าเบิ่งเขาสละ เพราะว่าในแถวนี้กับปู่เฮารักษา
ครับผมอืม
สายนี้ลงไปนี้
แม่นแม่นเบิดบ่แม่แถวนี้ปู่เพิ่นรักษาอยู่นี่โอ้ครับผมเอา
นี่แหละค่ะ
ครับมาพ้อคุณแม่ด้วยบังเอิญครับพี่ครับถ้าว่าสิเขามาถามโชคถามลาภเข้ามาก็ได้อีหลีเนาะครับเนาะอืม
เป็นจังบุญแน่เนาะได้มาสร้างนำกัน
ครับผมอืม ครับผมอืมเอาก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายนะครับเด้อครับครับผมครับ
เดี๋ยวนี้เออสร้าง เดี๋ยวนี้เออสร้างมีตลอดแล้วว่าคุณแม่มีแต่สร้างกับสร้างเรียกบุญนี่
ครับโอ้มี มีแต่สร้างมีแต่เฮ็ดบ่แม่อืม
ลูกเต้าไปว่าบ่มีหินก็เอาสูไปเอาหินอีแม่นี่ลงอิฐบอกหั่นเด้อ
นี่เด้เห็นบอกเพิ่นกะหา
ฮะ
ซั่นดอก
ไปหาหินมังหันหาหินบ่มีกันนั่นเด้เพิ่นกะทานมาให้เพิ่นกะสร้างบุญมานำ
อืม โอ้ครับผมอืม
อุ้ยใจดีจังว่าอีแม่ข่อยนะ
อืมเออเออครับ
ช่วยเฮาคิดพ้อเจ้าของ
ครับอืม
ยามบ่ทันมีอยู่เฮามีอยู่แล้วเฮาก็ลูกหลานเฮามีอยู่ก็ให้เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดหยัง้
โอ ครับผมครับอืม
ให้แม่นเป็นจั่งซั้นสมอง
อืม ครับอืมอ่าเอา
อืม
ขอบคุณคุณแม่หลายนะครับเด้อที่ให้แนวทางมาครับผมครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าอาโชคดีลูกให้ได้โชคดีนำกันเข้ามาใหม่
ครับผมครับ ครับ ครับอันนี้ก็
หน้าบ้านเนี่ยลงอิฐบล็อกหั่นล่ะ
ครับโอ้อยู่ลงอิฐบล็อกดิแม่อืมเอา
อืมเฮ็ดบล็อกส่งเด้
โอ้ครับผมเอาอันนี้ก็อ่าคุณแม่เบียบเนาะก่อนนะเพิ่นให้แนวทางมาอ่าอย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
อ่าคุณแม่เพิ่นให้แนวทางมาเนาะครับเนาะมาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญนี่แหละครับคนว่าคนคนเคยทำบุญร่วมกันเคยมีบุญวาสนาต่อกันเนาะครับเนาะ
อืม
ไปไกลปานใดก็กลับมาก็ยังมาได้มาพ้อคุณแม่ครับ เอฟ ซี ครับบุญวาสนาเนาะครับเนาะเคยได้เคยได้สร้างบุญมานำตะกันศาสตร์บางกรนะแม่เนาะ
อาบุญวาสนาเยอะกัน จ้า จ้าสิแม่น
อืมก็เลยได้มาพ้อมาเห็นกันครับเอฟ
ก็จังซุมประเทศนอกก่อนที่ได้มาสร้างนำก็แม่ให้ไปเพียเดียวก็ดองมาฮอดเบิ
ซี ครับ อืมอืม โอ
ดเงิน้ก็มา
ฮะ
เป็นหลายแสนเท่าว่า
ครับเออแห่งว่าอันที่ถือมานี่ถือมาจากงวดแล้วแม่
ว่าพื้นถือมันก็จนแต่เพิ่นโกรธมันนี่เพิ่นก็ถูกมาหลายงวดแล้ว
โอ้เป็นสิบแล้วบ่แม่
ห้าหกเจ็ดงวดนี่ล่ะ
โอ้เจ็ดงวดแล้วคันแม่นงวดนี่เขาก็เป็นงวดที่แปดบ่แม่
อืมงวดที่บางหันก็เข้าอยู่แต่มันมันบ่ได้
อ้า โอ้
มันได้ผู้ใดก็ได้อยู่ได้เป็นแสนอยู่
โอ้ ครับผมอืม
เออผู้ใดก็ได้อยู่เนี่ยเพิ่นว่า
ครับ อืม
มันแน่ว่าก็สงสัยอยู่สูคันเขาว่าจังซั่นน่ะ
อืม
เขาว่าสี่ห้าสี่สองสองสี่ห้าห้าห้าสี่ห้าสองกูก็ย้านบ่แม่น
อืม อืม
เพิ่นคันยกมือจังซั่นกูย้านแม่นมันเป็นเจ็ดสี่ว่าซั่นเขาก็เลยไปซื้อเจ็ดสี่ไว้ร้อย้
โอ
โต
โอ
ผู้ใหญ่บ้าน้นี่ล่ะ
ครับผม
เราก็ได้ได้แสน
โอ้ ครับ โอ้ ครับ เอฟ ซี ครับถึงว่าได้โชคได้หมานเนาะครับเนาะผู้ตีถือก็ได้
เออ
อยู่กับดวงอีหลีอยู่กับวาสนาอีหลี
อืม
ผู้บางคนตีไปทั้งหนึ่งผู้บางคนตีไปเข้าโป๊ะพอดีเลยคุณแม่นี่ล่ะอ่าแล้วตีไปเข้าโป๊ะพอดีเนาะครับเนาะ
เออก็ได้เลยไปซื้อ
สองตัวเน้นๆเลย อ่าครับอืม
เพิ่นก็ได้ได้
ครับผมเอาบัดนี้ก็จะได้มาตามคุณแม่ให้อีกเด้อครับ เอฟ ซี ครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอ่า
อืม อืมแต่หาโชคก็สิได้พอกันตัว
ครับ ครับผมครับอ่า
ก็จังว่าคำว่าได้สองที่ที่หนึ่งอ่ะที่สองไว้เนี่ยว่า
<laughs> ครับผม
อาได้จับตัวมื้อนั่นน่ะไปอยู่หนองสังแมวเขาเจ้ามาขายเลข
อ่ะ อืม
อันอันเนี้ยมันออกงวดงวดบางหนึ่งเห็นได้อยู่สี่สี่สี่อย่างสี่สี่สามได้ใบหนึ่ง
อ๋อ
บาทนี้งวดก่อนนั้นมีหาใบ
อ๋อ
ได้เอาของพระเจ้ามันไปออกอีหยังกันแล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อ
สองอีหยังหานี่นะ
อืม ครับผม
สองสองหาบ่
ครับผมจักผมก็บ่รู้จัก
เลขใส่สาม
เลขท้ายสามตัวบ่แม่
ลอตเตอรี่น่ะ
โอ้ ครับผม
เลยถือหาใบ
โอ้
บานนี้ผู้ใหญ่บ้านขอใบหนึงก็เลยให้เพิ่น
อืม
แบ่งกันมัน
อืม
วันนั้นผู้ช่วยได้ได้สามใบ <laughs> เขาได้อยู่งวดตอนผู้ช่วยก็ได้
<laughs> ครับยังได้อยู่เนาะครับเนาะอ่าครับเอาเอาอันนี้ก็
เลขอันนั้นเพิ่นไปซื้อมันบ่มีเขาบ่ขายให้
ครับ โอ้ครับผม
เขาเอาเครื่องเดียวเพิ่นเลยบ่เอา
อืม
เออนี่ละเอาน้ำยายนี่ละ
อืม โอ้
ผู้ใหญ่บ้านเฮานี่ล่ะแสนหนึงน่ะ
โอ้ เอานำแม่นี่ล่ะไปอืมได้นำแม่นี่แหละเนาะ ครับผมอ่าขอบคุญขอบคุณคุณแม่หลายที่ให้แนวทางนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้ครับ เอฟ ซี ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ